จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บหอมทีนึงหอมทีนึงอ่ะหอมทีนึง โอ้ย หอมกัน
อืมสวยจังเลย
อร่อยจังเลยลูกอืม
ยากเลย
อืม
ยากเลยยากยาก
อืมหยอดหยอดหยอดแยก ช็อกโกแลตเขาพูด
อ้าวขนม ขนม
อืมหนมอยู่ หาหนมอยู่จ้า เมื่อวานนี้น้องเพชรไปเที่ยวสนุกมาก
ไปด้วย
น้องเพชรพี่พลอยไปเที่ยวเมื่อวานนี้
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอกอิ่มแล้วเหรอ เสียงรถใคร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รถแก๊ปรถมาส่งของค่ะ
พ่อ ยังเข้ามา
คะ หนูขอดาวให้ยายหน่อยยายไม่ได้ดาวเลย ขอ
ขอแล้ว แต่ดูแลด้วย
อะ อะไรล่ะลูก ไหน อ๋อดินน้ำมันเหรอดินน้ำมันหนูหายไปไหนหมดอะลูก หึดินน้ำมันหนูไปไว้ไหนหมด ไปถามยายบีสิ ยายบีเก็บดินน้ำมันหนูไปไว้ไหนหนูมา ดินน้ำมันหนูอยู่ไหนจ๊ะ หาไม่เจอเลย
ขอก็เจอดู
ขอดาวสไตล์น้องเพชร
น้ำเพชรมา
<laughs> ไหนไหนพี่พลอยขอดาวสิลูกพลอยขอดาวหน่อยลูก เอาสไตล์น้องเพชรขอยังไงนะขอดาว
เขาจะ
อืมปากเวอร์เอาไหนน้องน้องพี่พลอยดูพี่พลอยทำยังไง พี่พลอยขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอย พี่พลอย ขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋าพี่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 พลอยจ๋าพี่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 พลอยจ๋า พี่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  ว้ายไปอาปากไดโนเสาร์ หนูอืม
ให้ชิ้นไทย
หาชิหมอคอยเหรอโอ้ยผมผมปิว สาวเอวร้อยคุณนะสาวเอวร้อยอ๋อจุ๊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 เอาเพลงพ่อเหรอ ร้องร้องเพลงไง
โอ้โห
โอ้โน จะ
น้ำเค็ม
ร้องเพลงเหรอคะ โอ้ยโน
ไม่
เอาเพลงอะไรอะลูก
โอ้โห
โอ้โน โอ้โน พี่กาฟิวเหรอ
ไม่ขอฟิว
โอ้พี่กาฟิวร้องเพลงโอ้ยและโน